มา นี่ผมจะมาสอน โหลด GTA San Andreas กันนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกภาษาอังกฤษว่าอะไร ผมเรียกว่า San Andreas อะอย่าบอกว่าผมนะ แค่แรกเข้า Google ครับ ผมก็จะเข้า Google แล้วผมก็จะพิมพ์ว่า อีเหี้ย เดี๋ยว นี่ผมมีเว็บของผมเว็บนี้เลยจบสุดยอดจริงๆโหลดได้ทุกเกมไม่มีปัญหา เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้เนี่ยคุณไม่แน่ใจผมให้อ่านคอมเมนต์เลย ขอแต่ซิม3ได้แล้วครับ อ่ะอันนี้เขา มีให้เปิดขอด้วยแล้วว่าคุณต้องการอะไร request ให้ request แต่กูจะมารอ San Andreas เจอแล้ว ก่อนไอ้เหี้ยเขาแม่งกาก แป๊บนึงนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวดาวน์โหลด1 part ง่ายมาก กดตัวนี้อันนี้แบบที่ตัดแล้วแบบความรวดเร็วคุณ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ไม่ต้องการอาจจะลดในการเล่น <coughs> ก็ต้องการโหลดเร็วอยากเล่นมาก เนี่ยเห็นไหม เป็นเว็บที่ดีมาก ผมก็ไม่รู้ผมจะทำอะไรดี ผู้ชายคนนี้ขอบคุณมากครับ ขอบอกตามตรงสำหรับเว็บนี้แหละสุดยอดกว่าจะหาโหลดเกมดีๆก็เพิ่งเจอเว็บนี้แหละโคตรดีครับสนับสนุนครับดันๆเว็บนี้อย่าให้ร่วงแล้วเกมก็เล่นได้แบบเอาไปเลย1,000,000%ล้านไลค์โหวตดันครับผมรักเว็บนี้มาก โหลดแบบ ตัด เนี่ยรอเนี่ย5วิ 1 0 กดสคริปต์ รออีก5วิรอแป๊บเดียว 2 1 0 กดข้าม นะรอสักพักหนึ่ง ของผมมันเป็นอย่างนี้มันจะมีให้เซฟอยู่ กดโอเค อันนี้ผมโหลดไปแล้วผมก็กดยกเลิกมัน พอโหลดเสร็จมันก็อยู่ที่คุณเซฟไว้แหละ เซฟไว้ในเนี้ย เฮ้ย save ไปไหนวะ นี่ น่าใช่ ลิฟ ให้คุณ install เนี่ยนะ แต่นานขี้เกียจอินอ่ะ งั้นผมจบแค่นี้ ฝากเว็บด้วย เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ ขอบคุณครับ